สวัสดีครับ พบกับรายการเรียนกัน 7 วันทีนะครับผมบอมอิทธิวัฒน์นะครับ วันนี้ผมก็จะพาแนะนำเรื่องของการเปิดไฟล์ STL นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอผมเลยแล้วกันนะครับ ก็ปกติถ้าเราเปิดไฟล์ STL เนาะ สิ่งที่เราจะเจอก็คือเราจะเจอไฟล์ที่เป็นกราฟิกนะครับ ก็สังเกตที่หน้าจอนะครับ คือถ้าเป็นกราฟิกเนี่ยเราจะแก้ไขไม่ได้เลย หรือว่าเอาไป extrude cut extrude boss base อะไรทำต่อได้ยากนะครับ ทีนี้มันจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตปิดไปก่อน ฟังก์ชันตัวหนึ่งก็คือตัวนี้มันจะเป็นตัวเปิดไฟล์ STL ให้กลายเป็น mesh file นะครับ ก็คือเวลาเปิด add-in เราจะเจอคำสั่ง scan to 3D ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขของ scan to 3D ก็คือต้องเป็น SolidWorks Professional ขึ้นไปนะครับ ผมก็เปิด add-in เข้ามานะครับ จากนั้นลองไปเปิดไฟล์อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนเปิดไฟล์นะครับ เราอาจจะต้องเลือก type ตัวนี้นะครับ ให้เป็นตัว scan to 3D mesh file นะครับ ย้ำว่าต้องเลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองเปิดดูอีกทีครับ ตอนแรกเราเป็นกราฟิกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้ตัว mesh file ตัวนี้นะครับเขาก็จะเปิดเป็น mesh file ซึ่ง mesh file ตัวนี้มันสามารถนำไปอาจจะแก้ไขได้ ดียิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพอดีเรา add เข้ามานะครับ สิ่งที่เราเจอคือตำแหน่งของ position มันอาจไม่กึ่งกลางเนาะ เวลาแก้ไขมันก็จะยากหน่อยนะครับ ก็สิ่งที่จะแนะนำต่อไปคือเราอาจจะ ตั้งพวก mesh ตัวนี้ให้อยู่ในกึ่งกลางของ plane นะครับ ตัว mesh ก็สามารถ ทำให้ไฟล์อยู่กึ่งกลางได้ก็คือคลิกขวาที่ตัว mesh ตัวนี้นะครับ ใช้ตัว mesh prepare wizard นะครับ เจอคำสั่งนี้ครับกด next ไปเลยนะครับ แล้วก็ในฟังก์ชันที่2นี่แหละตัว mesh ตัว orientation method เนี่ยสามารถตั้งเป็น automatic ได้นะครับ กดไปครั้งเดียวนะครับ เขาจะตั้งที่ตรงกลางพอดีนะครับ สังเกตที่ origin ก็ได้ นะครับ ก็จะอยู่ตรงกลาง จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ ทีนี้ mesh ตัวนี้มันอยู่ตรงกลางแล้ว ผมก็สามารถ convert mesh ตัวนี้ให้เป็น body ได้นะครับ โดยเราเข้าไปที่ mesh modeling ตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีก็คลิกขวาแล้วก็เลือกแท็บนะครับ เปิดเป็น mesh modeling นะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง convert mesh body นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ตรง select mesh เนี่ยเลือก mesh แล้วก็กดโอเคได้เลย นะครับ แค่นี้ไฟล์ STL ของเราก็จะกลายเป็น body แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ body 100%เนาะ แต่ถามว่าสิ่งที่ดีคือสมมุติว่าตอนนี้มันเป็น diameter 4 ผมอยากแก้ไขเป็น diameter 6 นะครับ ผมลองเปิดสเก็ตนะครับ แล้วเขียนวงกลมขึ้นมาดูนะครับ ใส่ dimension ไป 6 มิล นะครับ จากนั้นลอง extrude ดูครับ extrude cut ครับกัดเนื้อ นะ ก็เลือกเป็น through all สองข้างเลย นะครับกดโอเคปุ๊บ นี่นะครับ เดิมไฟล์ของเราเป็น 4 มิลนะครับเราก็สามารถ extrude cut ให้เป็น 6 มิลได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับการใช้ SOLIDWORKS นะครับในการแก้ไขไฟล์ STL นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็สวัสดีครับ